สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยเข้าซองครับอ่ะแต่ว่ามีตัวอย่างนะครับก็คือว่าเราจะถอยเข้าซองแบบในคลิปนี้ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับแบบในคลิปนะครับซึ่งการถอยนะครับเขาถอยไม่สุดนะนะครับเขาเดินหน้ามาถอยหลังเดินหน้ามาถอยหลังนะครับ แล้วทีนี้นะครับเขาถอยใกล้จะเข้าอยู่แล้วแล้วเขาก็เปลี่ยนใจไปเดินหน้านะครับแล้วก็เข้าไปในซองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับตั้งใจจะถอยเข้าซองแบบนี้นะต้องไปให้สุดครับอ่าเพราะว่าในคลิปเนี่ยนะครับเหลืออีกนิดเดียวเขาก็สามารถเข้าซองได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการนะครับว่าจะเดินหน้าถอยหลังยังไงนะครับในการถอยหลังเข้าซองนะนะครับ ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ นะครับตามคลิปเลยนะนะครับวิ่งมาปุ๊บนะครับแล้ว นะครับเดินหน้าออกทางขวานะครับแล้วถอยเข้าซองนะครับเดี๋ยวผมจะ จำลองสถานการณ์นะนะครับถอยเข้าซองนี้นะนะครับโดยที่นะครับด้านท้ายไม่พ้นตรงส่วนนี้นะครับอ่ะเราจะทำยังไงเราจะหมุนพวงมาลัยยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ อ่ะนะครับตามในคลิปเลยนะครับ รถเดินหน้ามานะครับแล้วมีซองอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับจะถอยหลังเข้าซองแต่ว่าด้านหน้าทางฝั่งขวามือเนี่ย มันก็มีพื้นที่ในการตีวงเลี้ยว แคบนะครับแล้วก็เลนก็แคบด้วยดังนั้นสถานการณ์บีบบังคับให้เราถอย เข้านะครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องเดินหน้าเข้านะครับ แต่ถ้า จะถอยหลัง อาจจะต้องโยกหน่อยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าถ้าเราจะถอยหลังเราจะต้องโยกยังไงเพื่อให้ท้ายเราสามารถเข้าไปได้ มาดูกันครับนะครับ สถานการณ์นะครับเดินหน้ามาครับนะครับเดินหน้ามา ซองอยู่ทางฝั่งซ้ายพยายามชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เราจะมีพื้นที่ว่างทางฝั่งขวาไว้สำหรับตีวงเลี้ยวนะครับดังนั้นเราอย่าชิดฝั่งขวามากเกินไปนะครับอย่าชิดกลางเลนพยายามชิดฝั่งซ้ายให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอ่ะทีนี้มาครับเมื่อมาปุ๊บนะครับหมุนซ้ายนะครับ ให้รถเฉมาทางฝั่งซ้ายเลยครับนะครับ พอเฉมาปุ๊บคือล้อตรงครับนะครับแล้วอพอรถเข้าไปเบียดฝั่งซ้ายปุ๊บนะครับหมุนขวาครับนะครับ หมุนขวามาปุ๊บนะครับทีนี้นะครับพยายามไปด้านหน้านะครับตีวงเลี้ยวให้ได้เยอะที่สุดนะนะครับ นะครับเมื่อเราวิ่งเข้ามาปุ๊บนะครับได้พื้นที่ในการที่จะตีวงเลี้ยวได้มากที่สุดแล้วนะครับเราก็หมุนขวาให้ได้มากที่สุดนะครับหมุนขวาให้ไวนะครับทริคอยู่ที่หมุนขวาให้ไวรถเคลื่อนที่ช้าๆครับอ่ะมาครับ หมุนให้ไวครับหมุนแล้วครับหมุนที่สุดเลยนะแล้วรถเคลื่อนที่มาครับนะครับ เดินหน้ามาปุ๊บนะครับทีนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นะรถผมมันมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมก็เลยปิดเซ็นเซอร์ไว้เพื่อให้เป็นธรรมนะครับเพื่อให้รู้ว่าถ้าไม่มีเซ็นเซอร์เนี่ยเราจะต้องดูยังไงนะครับทีนี้เมื่อเราเดินหน้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ดูว่า ด้านหน้าเราชิดฝั่งฝั่งฝั่งขวาเราเนี่ยชิดฝั่งนู้นมากเกินไปไหมนะครับถ้า เราไม่มั่นใจนะครับลดกระจกมองข้างลงครับเอ้ยลดกระจกด้านข้างลงแล้วยื่นหน้าออกไปดูนะครับ ยังเหลือพื้นที่อยู่อีกประมาณนึงผมก็จะยื่นหน้าออกไปดูแล้วก็พร้อมกับปล่อยรถไหลด้วยนะครับ เมื่อผมปล่อยรถไหลได้แล้วนะครับประมาณนี้นะนะครับ ผมก็ถอยหลังครับนะครับคือรถตรงก่อนนะครับคือรถตรงนะครับคือรถตรงแล้วถอยหลังมาครับนะครับแล้วหมุนซ้ายหมดนะครับหมุนซ้ายหมดให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้นะครับรถโค้งมาครับแน่นอนครับว่ามันไม่พ้นแน่นอนครับอ่านะครับมันไม่พ้นนะครับฝั่งขวาไม่พ้นนะนะครับเราต้องเอ่อถอยนะครับดูกล้องมองหลังนะนะครับอันนี้คืออ่าหลังเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ นี่ก็คือด้านท้ายรถเรานะครับให้เข้ามาใกล้นะ นะครับให้เข้ามาใกล้พื้นที่ได้มากที่สุดอ่าประมาณนี้นะครับแล้วคือล้อตรงครับอ่าคือล้อ คือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับ หมุนขวาให้หมดครับแล้วเดินหน้าไปครับ ปึ๊บนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะนะครับลดกระจกลงแล้วมองออกไปครับ เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้ว แล้วคือล้อตรงครับ คือล้อตรงแล้วใส่เกียร์ถอยหลังครับ นะครับถอยมาครับแล้วหมุนพวงมาลัยครับนะครับ ท้ายเรานะครับยังเฉไปทางฝั่งขวาอยู่นะนะครับเราพยายามหมุนพวงมาลัยครับคว่ำนะครับคว่ำแล้วดูครับ ดูรถนะนะครับดูว่าท้ายเราเข้ามาในซองแล้วนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับดูว่า รถนะครับกับช่องว่างของเรานะครับมีช่องว่างไหมนะครับถ้ามีช่องว่างถอยมาเลยครับถอยมาครับ แล้วก็ดูฝั่งขวาครับว่าระหว่างตัวถังรถเรากับเสาหรือในคลิปนี้เป็นรถดูว่ามีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่าง คลิปนะครับค้างพวงมาลัยไว้ครับค้างไว้ครับค้างไว้ครับค้างไว้นะครับปึ๊บ นะครับถ้ามันเบียดไปหมุนเพิ่มครับหมุนเพิ่มครับปึ๊บอ่าหมุนเพิ่มนะปึ๊บนะครับพอเราดูนะครับว่าด้านข้างนะครับเราขนานกับรถด้านข้างฝั่งขวาแล้วก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่าเราขนานกับด้านข้างฝั่งซ้ายเมื่อดูว่าขนานเรียบร้อยแล้วนะครับคือล้อตรงครับอ่ะคือล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆครับ ถอยมาตรงๆนะนะครับ เมื่อถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับเราดูดูเส้น guideline นะด้านหลังว่าขนานกับลูกหนอนด้านหลังหรือยังนะครับเราก็จัดทรงเล็กน้อยนะครับเพื่อให้รถมันขนานนะครับเมื่อเส้น guideline ขนานปุ๊บนะครับเราจะจอดก็ต่อเมื่ออันนี้ก็เป็น trick ส่วนตัวผมเลยนะครับกระจกมองข้างเท่ากับรถด้านข้างก็ถือว่าโอเคแล้วหรือด้านท้ายรถนะครับ ขับเข้าไปแล้วคร่อมเลนนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขับเข้าไปแล้วคร่อมลูกหนอนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่ะดูนะครับ ปึ๊บอ่ะคล่อมลูกหนอนพอดีปึ๊บนะครับกระจกมองข้างนะครับ เท่ากันถือว่าโอเคแล้วครับอ่ะถ้าถือว่าโอเคปึ๊บ ใส่เกียร์ พี ครับแค่นี้ครับก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับถอยเข้าซองได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่นะครับอาจจะต้องโยกหลายทีนะครับอาจจะอาจจะต้องโยก สองสาม ทีหน่อยไม่เป็นไรนะครับโยกไป ทริคก็คือว่าโยกยังไงก็ได้นะครับให้ท้ายเรานะครับ ให้ตรงกับซองนะครับให้ท้ายเราเนี่ยนะครับเข้ามาในอยู่ในอยู่ในบริเวณของปากซองให้ได้นะครับ นะครับเมื่อท้ายเราอยู่บริเวณปากซองเนี่ยเราจะหมุนซ้ายหมุนขวาให้เข้ายังไงก็เข้าได้แต่ในคลิปนะครับท้ายเข้าไปเบียดรถฝั่งขวานะครับ จนเขาทำจน ใกล้จะได้แล้วนะครับ ถ้าโยกอีกครั้งเดียวเขาถอยเข้าได้แน่นอนแต่เขาดันกลับ เปลี่ยนใจนะครับซึ่งมันจะถึงอยู่แล้วครับอีกนิดเดียวดังนั้นก็เลยทำให้เขาเ, เสียโอกาสนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับตั้งใจจะเอาท้ายเข้าแล้วนะครับถอยเข้ามาครับโยกครับโยกเอาท้ายเนี่ยครับเฉเข้ามาเฉเข้ามาแล้วก็เบี่ยงรถนะครับให้ดูกระจกมองข้างนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ดูกล้องมองหลังเนี่ยดูว่าท้ายเรานะครับให้มันชี้เข้ามาในซองให้ได้ครับเมื่อชี้เข้ามาในซองได้ปุ๊บถอยเข้ามาเลยครับแล้วค่อย หมุนพวงมาลัยนะครับแล้วก็ จัดทรงให้เข้ามาในซองนะครับอันนี้ก็คือวิธีการถอยเข้าซองแบบในคลิปแล้วก็วิธีการแก้ปัญหานะนะครับเดี๋ยวผมจะไปสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ ไปดูกันครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจสำหรับกรณีนี้นะครับเหตุการณ์นี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับ จะต้องถอยหลังเข้าซองฝั่งซ้ายนะครับการเดินหน้าเลี้ยวขวาเพื่อที่จะกลับกลับรถเนี่ยนะครับให้รถท้ายเข้ามาในซองเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือว่าเพื่อนๆต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าเลนที่เราใช้ตีกลับรถเนี่ยมีพื้นที่มากน้อยแค่ไหนถ้าสมมุติว่านะครับพื้นที่ในการกลับรถเนี่ยเพื่อตีโค้งออกไปเนี่ย มันแคบมันมีพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวน้อยนะครับดังนั้นเพื่อนๆจะต้องขับรถชิดฝั่งที่ฝั่งเดียวกับที่เป็นซองให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างในคลิปนี้นะครับกรณีตัวอย่างนี้นะครับซองอยู่ทางฝั่งซ้ายครับเราต้องขับรถชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดนะนะครับโดยการหมุนพวงมาลัยนี่แหละครับแล้วก็เบี่ยงเข้าไปให้รถไปอยู่ฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดอันนี้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับทักษะการขับรถของเพื่อนๆขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเพื่อนๆครับว่าเราจะคุมรถให้อยู่ฝั่งซ้ายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้เมื่อเราชิดฝั่งซ้ายนะครับได้มากพอแล้วนะครับขับรถมาครับ เลยหน้ามาครับเลย ให้ถึงคันที่จอดเลยซองมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วหมุนขวาครับ หมุนขวาให้ไวรถเคลื่อนที่ช้าๆครับหมุนขวาให้ไวรถเคลื่อนที่ช้าๆผมย้ำนะครับอ่านะครับเมื่อหมุนขวาไปได้สุดแล้วนะครับเดินหน้าโค้งออกไปครับโค้งออกไป concentrate อยู่กับด้านหน้ารถอย่างเดียวพอนะครับไม่ต้องไปสนใจรถที่เข้ามาจอดรอไม่ต้องไปสนใจด้านข้างนะครับ concentrate กับด้านหน้าก่อนนะครับดูด้านหน้าปุ๊บว่าด้านหน้าเราเข้าไปใกล้ขอบฝั่งนู้นขอบฟุตบาทฝั่งนู้นมากน้อยแค่ไหนนะครับด้วยการนะครับเมื่อเราเข้าไปใกล้เสร็จแล้วลดกระจกลงครับแล้วยื่นหน้าออกไปครับ ยื่นหน้าออกไปมองนะครับมองด้านข้างว่าหน้ารถเราเข้าไปใกล้กำแพงหน้ารถเราเข้าไปใกล้ฟุตบาทไหมนะครับเมื่อเราดูแล้วว่าหน้ารถเราเข้าไปใกล้ฟุตบาทได้มากที่สุดแล้วปุ๊บคือล้อตรงครับปุ๊บ คือล้อตรงเสร็จแล้วใส่เกียร์ถอยหลังครับ ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วหมุนซ้ายหมดครับหมุนให้ไวรถเคลื่อนที่น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วพอหมุนสุดปุ๊บแล้วค่อยถอยรถมายกเท้าจากเบรกถอยรถมานะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่าท้ายเรานะครับเข้าไปเบียดด้านหลังนะครับ มากน้อยแค่ไหนถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังยิ่งดีใหญ่ครับดูกล้องมองหลังว่าท้ายรถเราเข้าไปเบียด รถที่จอดอยู่นะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโดยสังเกตเส้น guideline สีแดงนะครับให้เส้น guideline สีแดงถึงหน้ารถนะครับแล้ว หลังจากเส้นสีแดงมามันจะเป็นท้ายรถเราใช่ไหมก็ให้ท้ายรถเราเนี่ยเข้าไปใกล้หน้ารถได้มากที่สุดนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้ดีๆนะนะครับเมื่อท้ายรถเรานะครับเข้าไปใกล้ หน้ารถที่จอดอยู่ด้านหลังปุ๊บคือล้อตรงใส่เกียร์เดินหน้าแล้วหมุนขวาให้หมดครับหมุนขวาให้หมดแล้วเดินหน้าขวาออกไปนะครับเดินหน้าขวาออกไปปุ๊บไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเหมือนเดิมครับเมื่อเดินหน้าไปแล้วนะครับเราก็ดูด้านหน้าว่าเราไปเบียดฟุตบาทมากน้อยแค่ไหนโดยการลดกระจกลงครับแล้วก็ยื่นหน้าออกไปดูครับอ่ายื่นหน้าออกไปดูเสร็จแล้วนะครับว่าด้านหน้าเราเนี่ยนะครับใกล้ฟุตบาท ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่าที่เราจะกะได้นะครับเมื่อเราคิดว่า แค่นี้แหละพอแล้วนะครับใจเราบอกว่าแค่นี้พอแล้วไม่อยาก เดินหน้าไปอีกกลัวครูดกลัวชนก็พอแค่นี้ครับแล้วคือล้อตรง คือล้อตรงเสร็จแล้วใส่เกียร์ถอยหลังแล้วหมุนซ้ายหมดครับหมุนซ้ายหมดหมุนซ้ายหมดแล้วค่อยปล่อยเบรก ให้รถไหลมานะครับรถไหลโค้งมาโค้งมาโค้งมานะครับ ข้อที่สองนะครับ ครั้งที่สองนี้ มันจะเป็น หัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าเราผ่านก็คือผ่านเลยเข้าซองได้เลยถ้ายังไม่ผ่านอย่างในคลิปนะครับเราก็ต้องนะครับเอาท้ายเรานะครับไปจ่อหน้ารถคันที่อยู่ด้านหลังให้ได้มากที่สุดด้วยการดูกล้องมองหลังครับ ดูกล้องมองหลังแล้วให้เส้นสีแดงถึงหน้ารถแล้วขยับไปอีกนิดนึงนะครับให้หน้ารถเรานะครับให้ท้ายรถเราเข้าไปอยู่ใกล้หน้ารถที่จอดอยู่ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเสร็จแล้วคือรถตรงครับใส่เกียร์เดินหน้าหมุนขวาให้หมดครับคราวนี้แหละครับ เราน่าจะถอยได้แล้วนะครับหมุนขวาให้หมดแล้วเดินหน้าออกไปครับเดินหน้าไปปุ๊บนะครับแล้วก็ concentrate อยู่กับ หน้ารถนะครับตั้งสมาธินะครับจดจ่ออยู่กับหน้ารถว่าหน้ารถเราไปใกล้ฟุตบาทฝั่งนู้นแล้วยังนะครับถ้า หน้ารถเรานะครับไปใกล้ฟุตบาทเสร็จแล้วนะครับเราก็เช็คด้วยการลดกระจกลงเราก็ยื่นหน้าออกไปครับยื่นหน้าออกไปดูนะครับยื่นหน้าออกไปดูเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูว่าหน้ารถเราเนี่ยเข้าไปใกล้ฟุตบาทฝั่งนู้นหรือยังถ้าใจเราบอกว่าใกล้แล้วก็พอครับคือล้อตรงปุ๊บใส่เกียร์ถอยหลังแล้วหมุนซ้ายให้หมดครับ หมุนซ้ายให้หมดทีนี้ก็ถอยมาเลยครับเราดู กระจกมองข้างฝั่งขวาดูว่า ด้านข้างรถเรากับรถที่จอดอยู่นะครับมีพื้นที่ไหมนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับว่า รถที่จอดอยู่กับท้ายรถเรามีพื้นที่ไหมนะครับดูกล้องมองหลังนะครับว่าท้ายรถเราจ่อปากซองหรือยัง อยู่ในอยู่ในเขตของซองหรือยัง ถ้าใช่ปุ๊บถอยมาเลยครับถอยมาถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาถอยมาปุ๊บนะครับถอยเสร็จแล้วนะครับหมุนขวานะครับให้ท้ายรถเราโค้งเข้ามาในซองนะครับเมื่อโค้งเข้ามาในซองปุ๊บนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่าด้านข้างเราขนานกับซองหรือยังนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะแล้วก็เช็คด้วยกล้องมองหลังครับว่าเส้น guideline นะครับของเราขนานกับเส้นที่เขาตีไว้ไหมขนานกับลูกหนอนที่เขามีไว้ให้ไหมถ้ามีปุ๊บคือล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆครับเสร็จแล้วเราจะจอดก็ต่อเมื่อนะครับสองกรณีก็คือกระจกมองข้างฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของเราเท่ากับรถด้านข้างครับถ้าเท่าก็ถือว่าโอเคแล้วหรือจะเอา ท้ายรถเราเเราเราดูกล้องมองหลังนะนะครับดูกล้องมองหลังเส้น guideline ของเรานะครับเอ้ยไม่ใช่สิดูท้ายรถเรานะครับวิ่งเข้าไปคร่อมลูกหนอนด้านหลังหรือยังหรือ เส้น guideline นะครับทับกับเส้น ที่เขาตีไว้กรอบกรอบซองที่เขาตีไว้ถ้ามันเสมอกันเท่ากันปุ๊บก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอันนี้ก็คือวิธีการจอดถอยเข้าซองสำหรับ พื้นที่ในการตีวงเลี้ยว แคบๆเราต้องโยกเข้านะครับก็หวังว่าถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วต้องการเอาท้ายเข้าก็ลองใช้วิธีนี้ดูครับนะครับโดยการโยกหน้าถอยหลังโยกหน้าถอยหลังนะครับอาจจะทำหลายรอบหน่อยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะนะครับไม่ต้องไปสนใจว่าคนเข้ามารอหรือว่าอะไร concentrate อยู่กับตัวเองเอาท้ายเข้าให้ได้เมื่อเข้าได้แล้วปุ๊บเราก็จะมีประสบการณ์ประสบการณ์แบบนี้นะครับก็จะสอนเราให้เรารู้ว่าเราจะต้องโยกมากน้อยแค่ไหนเราจะต้องหมุนพวงมาลัยขนาดไหนเราจะต้องเดินหน้าไปตีวงเลี้ยวขนาดไหนนะครับมันจะสอนเรานะครับให้เรา มีความสามารถมีทักษะในการเลี้ยวการคุมพวงมาลัยได้ดีมากขึ้นเพื่อนๆไม่ต้องไปกลัวนะนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้นึกถึงคลิปนี้ได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับดูมาถึงจุดนี้แล้วแม่พี่ตั้มชอบมากๆเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยหลังเข้าซองแบบนี้นะนะครับโอ้ยแบบนี้นะครับถือว่ายากเลยนะนะครับพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวก็ ค่อนข้างน้อยนะครับ การที่เมื่อพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวน้อยนะครับการเดินหน้าถอยหลังเพื่อโยกรถเข้าซองเนี่ยมันก็น้อยดังนั้นเราต้องโยกหลายๆรอบหน่อยนะครับก็หวังว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ผมทำมาเป็นตัวอย่างจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเจอสถานการณ์แบบนี้ที่ เดินหน้าเข้าไม่ได้ ถอยหลังเข้าไม่ได้นะครับอาจจะต้องโยกหลายรอบหน่อยนะครับต้องกั้นใจครับนะนะครับไม่ต้องกลัวว่าคันที่เข้ามารอคอยเนี่ยเขาจะกดดันนะครับเขาจะกดดันเราให้เราชิวๆเลยครับนะครับพยายามถอยเข้าซองให้ได้ concentrate กับรถของเรานะครับไม่ต้องไปสนใจคันที่เข้ามารอนะนะครับถอยเข้าซองให้ได้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอ่าแบบนี้ครับหน้าปกแบบนี้นะครับของผมเลยนะครับจอยเข้ามาได้เลยนะผมสร้างอ่า Facebook กลุ่มเข้ามาก็เพื่อให้มือใหม่หัดขับนะครับสามารถขับรถได้เป็นเร็วมากขึ้นนะครับใครยังถอยเข้าไม่คล่องใครยังขับรถได้ไม่มั่นใจจอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ